สิงคโปร์ทำได้อย่างไร ทำไมถึงเพิ่มรายได้ได้ถึง สองร้อย เท่า ช่วงเวลาแค่ หกสิบ ปี เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ให้กันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมารู้จักอีกหนึ่งประเทศครับ นั่นก็คือสิงคโปร์นะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าอยากจะพูดถึงสิงคโปร์ในวันนี้นะครับ เอ่อ เป็นเหตุผลอย่างนี้ครับทุกคน คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าเรื่องนึงที่มันใหญ่มากและกระทบกับคนทั่วโลกแน่นอน คนไทยนี่โดนเยอะเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ reciprocal tariff นะครับ ก็คือการที่สหรัฐอเมริกาหรือว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้นละกันนะครับ ซึ่งหนึ่งในประเทศหนึ่งของในผู้นำของประเทศต่างๆแล้วเนี่ยที่มีการออกมา action แล้วก็สื่อสารกับคนทั้งโลกรวมถึงประชาชนของเขาเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าตรงจุด action เร็วเห็นภาพมากที่สุดเลยนะครับ นั่นก็คือคุณลอเรนซ์ วองจากสิงคโปร์นั่นเองครับ คือถ้าเกิดใครยังไม่เคยฟังสัมภาษณ์หรือว่าเคยบทที่เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ tariff นะครับ ผมว่าควรฟังครับ แล้วผมรู้สึกว่าผู้นำเนี่ยนะครับจะต้องมีการเข้าใจภาพรวมเห็นภาพและชี้ทิศทางว่ารู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย คุณลอเรนซ์ วองหรือว่านายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์ณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยครับ ซึ่งพอไปเห็นว่าเป็นที่ประเทศสิงคโปร์นะทุกคนก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปย้อนอดีตดูจริงๆนะครับ สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศเล็กเองนะครับ ไม่มีทรัพยากรใดๆ ไม่มีทรัพยากรธรรมชาตินะครับ แม้กระทั่งน้ำนะครับ ทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยยังต้องนำเข้าจากทางมาเลเซียเลยนะครับ เขาไม่สามารถผลิตน้ำดื่มเองได้นะครับทุกคน ด้วยขนาดประเทศเล็กๆนะครับที่เล็กกว่าครึ่งหนึ่งของกรุงเทพนะครับ ประชากรก็ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่าเป็นพื้นที่เศรษฐกิจขนาดใหญ่และมี จี ดี พี per capita นะครับ หรือว่ารายได้ต่อหัวเนี่ยสูงเป็นอันดับสามของโลกเลยนะครับ และถ้าเกิดไปนับว่าตลอด หกสิบ ปีที่สิงคโปร์นะครับมีเอกราชตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกห้า เป็นต้นมาจนถึงณปัจจุบันตอนนี้นะครับ รายได้ต่อหัวของคนสิงคโปร์นะเพิ่มขึ้นถึง สองร้อย เท่าครับทุกคน ผมพูดไม่ผิดนะครับ สองร้อย เท่าครับ เพราะว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยรายได้ต่อหัวของคนสิงคโปร์นะครับอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน ดอลลาร์ต่อหัวนะครับ เมื่อย้อนไป หกสิบ ปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ สี่ร้อย เท่านั้นเองนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับคนไทยปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพัน นะครับ ก็คือมากกว่าคนไทยเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด เท่า สิบสอง เท่าเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากจะเข้าใจสิงคโปร์นะผมอยากจะให้ทุกคนไปเข้าใจปูมหลังของประเทศเขาก่อนนะครับว่าประเทศเขาเกิดมาได้อย่างไร และทำไมในช่วงระยะ หกสิบ ปีประเทศถึงเติบโตได้อย่างมหาศาลขนาดนี้นะครับถ้าเกิดจะไปพูดถึงจุดเริ่มต้นของสิงคโปร์ที่ทำให้เป็นแบบแบบ origin ของเขาเลยนะครับต้องย้อนไปตอนปี หนึ่งแปดหนึ่งเก้า ครับก็คือช่วงเวลาตอนนั้นเนี่ยสิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆครับทุกคนที่มีประชากรนะครับจากการบันทึกนะครับมีบอกว่ามีเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงล่าอาณาจักรจักรวรรดิของ British Empire นะครับก็คืออังกฤษนี่สร้างอาณานิคมไปเรื่อยๆนะครับเขาก็เล็งเห็นว่าไอ้พื้นที่สิงคโปร์หรือเกาะไอ้ตรงไอ้ตรงสิงคโปร์ปัจจุบันตอนนี้นะครับเป็นประตูสู่อาเซียนครับมันสามารถทำท่าได้มันก็เลยเขาก็เลยเอาบริษัทที่ชื่อ British East Indian Company นะครับเข้ามาตั้งเป็นบริการท่าเรืออยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อ นำศาสนาการเมืองสินค้าต่างๆจากอังกฤษนะครับเข้าสู่อาเซียนนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอมีเม็ดเงินไหลเข้ามามีการค้าขายมีคนเข้ามีคนออกมีคน move ไป move มานะครับมันก็เลยทำให้ไอ้พื้นที่เกาะตรงนั้นนะครับมีคนหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆครับมีทั้งจีนอินเดียคนมาลายูคนทมิฬต่างๆนะครับไหลเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงสิงคโปร์ณปัจจุบันตอนนี้นะครับแล้วก็สิงคโปร์ก็เติบโตมาด้วยการเป็นเมืองท่าแบบนั้นเลยครับไหลมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะครับและทีนี้พอถึงจุดเปลี่ยนสำคัญจุดหนึ่งครับอย่างที่เรารู้ครับว่าพื้นที่สิงคโปร์ตอนนั้นเนี่ยเป็นอาณานิคมของอังกฤษถูกไหมครับแล้วหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยพออังกฤษเริ่มเสื่อมอำนาจลงนะครับแน่นอนครับว่าพออังกฤษถอยจะทิ้งสิงคโปร์ไปใช่ไหมเขาก็เหมือนจะไม่มีที่พึ่งถูกไหมครับคุณลีกุนยูที่เป็นนายกณปัจจุบันนั้นเป็นผู้นำของสิงคโปร์ตอนนั้นแล้วกันนะครับก็เลยมองว่าเฮ้เขาต้องหาที่พึ่งนะเพราะว่าสิงคโปร์ยังอ่อนแอยังแบบลูกผีลูกคนยังไม่มีธุรกิจที่ชัดเจนเศรษฐกิจก็ไม่แข็งแกร่งประชาชนก็มาจากหลากหลายหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายเผ่าพันธุ์ศาสนาก็ต่างความเข้าใจก็ต่างนะครับเขาต้องการที่พึ่งครับทุกคนดังนั้นเลยทำให้ในช่วงประมาณปีหนึ่งเก้าหกหนึ่ง หนึ่งเก้าหกสองเนี่ยสิงคโปร์นะครับเข้าไปเป็นหนึ่งจังหวัดประมาณหนึ่งเมืองหนึ่งจังหวัดนะครับของมาเลเซียนั่นเองครับแต่ทีนี้ครับการที่เข้าไปอยู่เป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซียเนี่ยทุกคนเราคิดถึงสภาพอยู่ดีประเทศไทยนะครับแล้วอยู่ดีมีจังหวัดหนึ่งของมาเป็นแบบจังหวัดที่เจ็ดสิบแปดด้วยอย่างเงี้ยครับแน่นอนครับว่ามันจะมีหลากหลายเรื่องที่มันไม่เข้ารอยกันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องของศาสนาความเข้าใจการดูหมิ่นเหยียดหยามต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ปีเกิดความวุ่นวายทางการเมืองต่างๆนะครับสุดท้ายนะครับโดยสรุปเลยก็คือสิงคโปร์ต้องถูกเนรเทศออกมาจากมาเลเซียนั่นเองครับทีนี้ครับในปีหนึ่งเก้าหกห้าหลังจากที่ถูกขับไล่ออกมาจากการเป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซียนะครับผมว่าอันนี้คือหมุดหมายสำคัญและจุดเปลี่ยนจุดเริ่มต้นของสิงคโปร์เลยครับเพราะว่าการอกหักในครั้งนั้นคุณลีกวนยูในฐานะที่เป็นผู้นำของประเทศตอนนั้นนะครับ เสียใจแบบสุดๆเลยครับถ้าเกิดใครไป search ภาพดูนะครับจะเห็นได้ว่าตอนที่เขามาให้ประกาศแล้วก็สื่อสารกับทั้งโลกนะครับว่าตอนนี้สิงคโปร์เป็นอย่างไรบ้างเนี่ยพูดไปร้องไห้ไปแล้วก็ถึงขั้นต้องหยุดสัมภาษณ์นะครับปาดน้ำตาแล้วค่อยให้สัมภาษณ์ต่อกันเลยนะครับเพราะว่าคุณลีกวนยูว่าเนี่ยคือเป็นแบบสิ่งที่เขาเสียใจมากที่สุดที่เขาอาจจะต้องทำให้ประชาชนของเขาณปัจจุบันตอนนั้นเนี่ยไร้ที่พึ่งแล้วก็แบบหกระเหเร่ร่อนต่างๆนะครับดังนั้นเขาก็เลยตั้งเป้าตั้งแต่วันนั้นเลยครับหนึ่งเก้าหกห้าสิงคโปร์ตั้งเป็นเอกราชแล้วก็เรียกว่าจะครองอำนาจของตัวเองนะครับและประกาศเลยนะครับว่าในระยะเวลาจากนี้ สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยเขาจะกลายเป็นประเทศมหาอำนาจและเป็นส่วนหนึ่งของการค้าโลกให้ได้นะครับทีนี้ครับความสนุกแล้วก็ความน่าสนใจมันเริ่มตรงนี้เลยครับทุกคนเวลาที่เราจะบริหารประเทศหรือว่าแก้ไขปัญหาเนี่ยผมชอบยกตัวอย่างแบบนี้ครับคือปัญหาในการตั้งประเทศหรือว่าในการจัดการปัญหาใดก็ตามเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาที่เราแค่ ออกนโยบายหนึ่งอันนะครับแล้วสามารถแก้ไขได้เลยแต่ปัญหาบางทีครับมันเป็นเหมือนฝ่ามือเราครับที่มันมีหลากหลายปัญหาที่ต้องแก้ไปพร้อมๆกันสิงคโปร์ตอนปีหนึ่งเก้าหกห้านะครับเป็นแบบนี้เลยครับทุกคนมันมีชื่อสิ่งที่เราปัญหาแบบว่าเป็นประเทศเกิดใหม่ไม่เป็นเอกราชมีเป็นหลากหลายอย่างที่ต้องแก้ไขนะครับและเขาต้องแก้ปัญหาเนี่ยพร้อมๆกันและคุณลีกวนยูนะครับมองเห็นปัญหานี้เป็นภาพมือแบบนี้เลยครับและเขาแก้ทีละเรื่องทีละเรื่องนะครับจน ทำให้สิงคโปร์เนี่ยเกิดได้อย่างน่าสนใจแล้วก็เติบโตอย่างมหาศาลเลยครับ อย่างแรกเลยครับเขาต้องรวมประเทศสิงคโปร์ให้เป็นหนึ่งเดียวกันก่อนครับ เพราะว่าคนของประเทศสิงคโปร์ที่อย่างที่บอกแล้วว่ามันเป็นพื้นที่เกาะถูกไหมครับ เมื่อก่อนมีแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน แต่พอมันมีการยกย้ายถิ่นฐานคนจีนเอ่ยคนมาคนทมิฬคนอาหรับคนอินเดียเข้ามานะครับ ต่างเชื้อชาติ ต่างสายพันธุ์ ต่างศาสนานะครับ ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณลีกวนยูทำนะครับ ก็คือรวมใจครับ ให้ทุกคนเท่าเทียมเท่ากับเป็น Singaporean นะครับ เป็นคนสิงคโปร์ด้วยกันนะครับ มีการตั้งรัฐธรรมนูญสร้างระบบระเบียบนะครับ ระเบียบที่เขาทำนะครับ อย่างแรกเลยครับ คือกฎหมายที่เข้มงวดมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทิ้งขยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคี้ยวหมากฝรั่งนะครับ เรื่องของการทำลายสินทรัพย์สาธารณะนะครับ ไปจนถึงการแบบจุดลงโทษของเขาเนี่ยคือเข้มมากๆก็คือการเฆี่ยนตีเลยนะครับไอการเฆี่ยนตีของสิงคโปร์นี่ถือว่าลือชื่อมากๆครับทุกคนเพราะว่ามันเคยมีข่าวอยู่ช่วงหนึ่งที่คนสหรัฐนะครับมีการมาทำลายข้าวของแบบสาธารณะ และจะต้องโดนลงโทษด้วยการเฆี่ยนนะครับซึ่งทางฝั่งอเมริกานี่ออกมาบอกเลยนะครับว่าไม่เห็นด้วยและไม่ควรให้ประชากรประชาชนของเขาถูกเฆี่ยนแบบด้วยวิธีโบราณโบราณแบบนี้นะครับแต่ว่า คุณลีกวนยูบอกไม่สนใจ ถ้าเป็นที่ประเทศ you แล้วแต่คุณแต่นี่คือสิงคโปร์เขาเฆี่ยนเลยนะครับก็เฆี่ยนไปสี่ทีก็เป็นเรื่องราวณเวลาตอนนั้นเลยนะครับรวมถึงยังไม่พอครับทุกคนนอกจากกฎหมายที่เข้มบทลงโทษที่ชัดนะทำให้คนอยู่ในกรอบระเบียบได้นะครับคุณลีกวนยูเองก็เป็นตัวอย่างของรัฐบุรุษของเขานะครับที่แสดงให้เห็นว่าการใช้ชีวิตที่ถูกต้องการใช้ชีวิตที่สมถะ อย่างต่อเนื่องทั้งตั้งใจทำงานพัฒนาประเทศเนี่ยเป็นตัวอย่างแบบไหนดังนั้นในช่วงหนึ่งในยุคก่อนนะครับคุณลีกวนยูนี่ถือว่าเป็น role model ของคนสิงคโปร์เลยนะครับและแน่นอนครับว่าอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้และทำให้คนรู้สึกว่าเป็นเมืองได้ไม่ใช่แค่กฎหมายที่ชัดนะครับแต่ระบบของเมืองต้องดีครับไม่ว่าจะเป็นระบบขนส่งระบบเทขยะนะครับที่ระบบที่อยู่อาศัยกับธุรกิจที่ให้แยกกันชัดเจนคนจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับไม่มีแผงลอยเร่ร่อนนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่คุณลีกวนยูเห็นแล้วผมเห็นด้วยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเมื่อทรัพยากรเราไม่มีทุกอย่างไม่มีนะครับสิ่งที่มีค่าที่สุดของสิงคโปร์คือมนุษย์ครับดังนั้นคุณลีกวนยูเล็งเห็นว่าเขาจะต้องพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แบบขั้นสุดครับทุกคนเรียกว่าถ้าเขาจะมาแบบสายการผลิตแบบจีนเนี่ยยังไงก็ไม่รอดครับทุกคนดังนั้นเขาจะมุ่งสายไปพวกแบบ skilled labor ต่างๆเลยนะครับถ้าเกิดทุกคนไปลองไปตามที่สิงคโปร์จะเห็นได้ว่าเขามีการจัดตั้งโรงเรียนมีการทำโรงเรียน bilingual เรียกว่าถ้าเกิดในฝั่งเอเชียเนี่ยถ้าใครบอกว่าโนหนึ่งเรื่องการศึกษาก็คือสิงคโปร์นะครับเพราะเขาเล็งเห็นแล้วครับว่าการศึกษาจะเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ทรัพยากรบุคคลหรือคนสิงคโปร์เนี่ยมีคุณภาพและสามารถเป็น skilled labor ไม่ใช่ non skill labor แบบผลิตอย่างนั้นได้นะครับแม้จะเป็นการผลิตแต่ก็ต้องเป็นผลิตแบบมีของที่มีคุณภาพสูงมี value สูงๆนะครับเพราะว่าทรัพยากรเขาจำกัดมากๆคนเลยเป็นจุดสำคัญนั่นเองครับและก็อีกเรื่องหนึ่งที่เขาทำต่อเลยคุณลีกวนยูเนี่ยคือการปราบคอร์รัปชันครับในยุคที่ตอนที่อังกฤษมาเป็นเหมือนเป็นเจ้าจักรวรรดินิยมเนี่ยครับการคอร์รัปชันสูงมากครับคุณลีกวนยูบอกว่าการคอร์รัปชันเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนเหลือบลิ้มไรที่มาทำลายระบบเศรษฐกิจแล้วมันทำให้ระบบเศรษฐกิจเติบโตได้ช้าแทนที่ต้นไม้จะโตสวยๆนะครับจะโตได้ช้าลงอาจจะแคระแกนไปเขาเลยปราบคอร์รัปชันแบบจริงจังปราบแบบโหดครับทุกคนทำให้มีช่วงหนึ่งเนี่ยสิงคโปร์เป็นเมืองที่แบบไร้คอร์รัปชันได้ชื่อแบบนั้นเลยนะครับทีเนี้ยพอมันเป็นเมืองที่ไร้คอร์รัปชันแรงงานมีฝีมือถูกไหมครับ อย่างต่อไปที่เขาทำเลยครับคือเขาสามารถดึงดูด เอฟ ดี ไอ หรือว่าการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศมาได้ครับเพราะอย่าลืมครับถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนคนหนึ่งที่หารายได้ไปเรื่อยๆถูกไหมครับแต่ถ้าเราอยากจะโตต่อเนี่ยการร่วมทุนการหาคนมาช่วยตั้งฐานการผลิตเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับทีนี้ครับพอเขามีแรงงานที่ดี มีเมืองที่ดีมีประสิทธิภาพแล้วก็ระบบข้าราชการต่างๆมีประสิทธิภาพไร้คอร์รัปชันเร็วมากทุกคนลองคิดดูนะครับว่าถ้าทุกคนไปตั้งบริษัทที่สิงคโปร์ใบอนุญาตต่างๆทุกอย่างต่างๆนะครับออกเสร็จเร็วรวดเร็วไม่ต้องมีการใต้โต๊ะทุกอย่างทำงานเร็วตรงระบบไปหมดรวมถึงมีการเว้นเก็บภาษีให้ด้วยในการดูด เอฟ ดี ไอ มานะครับดังนั้นในช่วงตอนประมาณ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยสิงคโปร์ดึงดูด เอฟ ดี ไอ เข้ากับประเทศได้เยอะมากครับทุกคนมีคนการมาตั้งฐานการผลิตต่างๆแล้วก็เกิดการจ้างงานแล้วก็เกิดการพัฒนาประเทศมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะคิดว่าสิงคโปร์เป็นเมืองท่าโหแน่นอนประเทศเป็นเมืองท่าแบบนี้มีรายได้จากการเก็บภาษีจากเมืองท่าก็น่าจะร่ำรวยแล้วคำตอบคือรายได้จากเมืองท่าของเขาในปัจจุบันตอนนี้เป็นแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เองนะครับทุกคนแต่ว่าอุตสาหกรรมหลักๆของเขาก็คือจากการ เอฟ ดี ไอ เติบโตจาก เอฟ ดี ไอ เหล่านี้ทั้งนั้นที่ผ่านมาเลยนะครับและนอกจากนี้ครับสิงคโปร์เนี่ยครับหารายได้เก่งมากครับทุกคนเพราะว่าคุณลีกวนยูในช่วงนั้นเนี่ยทำตัวเหมือนเป็นเซลแมนครับทุกคนเป็นเซลแมนที่ออกไปขายของให้กับนานาประเทศว่าสิงคโปร์มีดีอย่างไรเป็นเมืองท่ายังไงเรามีฐานการผลิตแบบไหนแรงงานเราเป็นแบบไหนระบบข้าราชการเราเป็นแบบไหนมาลงทุนที่ประเทศเราสิจะได้แบบเติบโตไปด้วยกันนะครับเขาออกไปเป็นเซลแมนขายของในประเทศหาความสัมพันธ์ไปเรื่อยแล้วเพราะเขารู้แล้วว่าถ้าเขาอยู่ในประเทศเนี่ยมันเหมือนกบในกะลาครับทุกคนมันก็จะวนอยู่อย่างนั้นแต่ว่าการที่มีการเรือมาจอดที่ประเทศเขามากขึ้นก็จะทำให้เขามีรายได้มากขึ้นนะครับดังนั้นคุณลีกวนยูทำงานหนักมากในการออกไปขายประเทศของตัวเองเพื่อให้มีเงินมาลงทุนและมาใช้บริการท่าของเขานั่นเองครับและยังไม่จบแค่นั้นครับทุกคนพอหารายได้เก่งแล้วควบคุมค่าใช้จ่ายผ่านการทำงานที่โปร่งใสได้แล้วมีคนมาร่วมทุนรายได้เพิ่มแล้วยังไม่พอนะครับพอเหลือส่วนที่เรียกว่าเงินออมนะครับสิงคโปร์ทำอีกเรื่องนึงที่เก่งมากๆและขึ้นชื่อของโลกนี้เลยครับก็คือการตั้ง เอส ดับเบิลยู เอฟ หรือว่า Sovereign Wealth Fund นะครับเรียกว่าเป็นกองทุนของรัฐบาลสิงคโปร์นะครับที่มีการลงทุนในกิจการต่างๆทั่วโลกนะครับและให้คนลงทุนนี่ดันเก่งซะด้วยครับทุกคนลองคิดดูนะครับว่ารายได้หาเก่งควบคุมค่าใช้จ่ายได้แถมเอาเงินไปต่อยอดลงทุนเก่งอีกด้วยนะครับ ครบสูตรเลยครับถ้าเกิดพูดถึง personal finance ก็คือคนคนนี้มีสุขภาพทางการเงินที่ดีแน่นอนซึ่งสิงคโปร์เติบโตมาเป็นแบบนั้นเลยครับ แล้วไอการที่เขาเติบโตมาได้ต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ทำแล้วจบนะครับแล้วถ้าทุกคนไปดูแบบแค่ path ของสิงคโปร์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามีการเติบโตและพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วง หนึ่งเก้าหกห้า ถึง หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ยจะเห็นว่าธุรกิจที่เป็น the แบกเขาก็คือการดึง เอฟ ดี ไอ เข้ามาทำลงทุนลงทุนผลิตผลิตผลิตถูกไหมครับแต่ว่าหลังจาก หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นะครับถ้าเกิดทุกคนลองไปดูเนี่ยทุกคนจะเห็นได้ว่าธุรกิจที่เป็น the แบกของสิงคโปร์นะครับคือการเงินและการประกันภัยนะครับ เออเขาเห็นเล็งเห็นแล้วว่าพอมาตั้งฐานการผลิตพื้นที่มันจำกัดมันผลิตได้เท่านั้นครับทุกคนแต่ว่าอย่างธุรกิจการเงินและธุรกิจประกันภัยนะครับข้อดีของมันก็คือมันคือ intangible asset นะครับทุกคนมันไม่ต้องใช้พื้นที่ในการจิบในการจับต่างๆมากมายนะครับแต่ว่าเงินหนึ่งล้านจะตั้งอยู่ที่ไทยหรือเงินหนึ่งล้านตั้งอยู่ที่สิงคโปร์เนี่ยไม่เป็นต้องใช้ resource เยอะครับ จะตั้งอยู่ที่ไหนก็ได้ ดังนั้นเขาก็เลยมองเห็นว่า ดังนั้นเขาจะแปลงสิงคโปร์นะครับ นอกจากการค้ามาแล้ว การค้ามาปุ๊บ การเงินต้องมา เขาก็เลยตั้งสุดตัวเองเป็น hub ทางด้านการเงินด้วย ดังนั้นถ้าทุกคนเห็นได้เลยครับว่า คนที่เป็นเศรษฐีแล้วร่ำรวยๆต่างๆ ในเอเชียแล้วกันนะครับ ไม่ไปสิงคโปร์ก็อยู่ที่ฮ่องกงครับ ซึ่งสอง สองประเทศเนี่ยเหมือนกันนะครับทุกคนเป็นเกาะเหมือนกันพื้นที่เล็กๆเหมือนกัน แต่ว่าเป็นศูนย์กลางทางการเงินทั้งคู่เลยนะครับ ดังนั้นการที่เขาเลือก move มาทางนี้เรียกว่าเป็น move ที่ฉลาดมากๆ เพราะว่าจะเงินกี่พันล้านกี่หมื่นล้านกี่ล้านล้านนะครับ ก็ไม่ต้องใช้พื้นที่ไม่ต้องใช้ทรัพยากรอะไรเพิ่มแค่สร้างความน่าเชื่อถือ ซึ่งไอ้เรื่องความน่าเชื่อถือที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเป็น backbone ของสิงคโปร์เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เก่งเอ่อไม่คดโกงราชการทำงานต่อเนื่องตรงไปตรงมานะครับ เรื่องราวเหล่านี้มันเลยทำให้เอ่อทางฝั่งประเทศของสิงคโปร์เนี่ยมีความน่าเชื่อถือที่ค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับเอเชียในภาพรวมแล้วกันครับแล้วก็ถ้าทุกคนไปดูต่อนะครับยุคหลัง สองพัน มาเนี่ยเขาก็ไปมุ่ง tech เรื่องของนวัตกรรมต่อนะครับทุกคนก็เห็นได้ว่าสิงคโปร์เนี่ยอยู่แนวหน้าหน้าเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของแนวหน้าเรื่องของสตาร์ทอัพมาโดยตลอดนะครับทุกคนจะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้เห็นว่าตัวเองเป็นเมืองท่าแล้วก็อยู่แค่ท่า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 อย่างเดียวนะครับแต่สิงคโปร์มีการเปลี่ยนเลยครับผลิตเสร็จแล้วมาการเงินมาการเงินเสร็จปุ๊บเข้าสู่เทคโนโลยีนะครับและปัจจุบันตอนนี้สิงคโปร์เดินหน้าเข้าสู่เทคโนโลยีแบบเต็มตัวเลยนะครับแล้วสิงคโปร์เองแม้ว่าตอนนี้เขามองเห็นว่าการศึกษาต่างๆของบ้านเขานะครับเป็นเบอร์หนึ่งของฝั่งฝั่งอาเซียนก็จริงนะครับแต่เขาก็ออกมาบอกเองเลยนะครับว่าเขาไม่มั่นใจครับว่าจะเป็นแบบนี้ได้อีกต่อไปหรือเปล่าเพราะว่าการมาของ เอ ไอ ทำให้การศึกษามันเปลี่ยนไปครับทุกคนลองเห็นว่าเวลาเราจะแก้ปัญหาอะไรได้สักอย่างหนึ่งนะครับอย่างแรกและความสามารถที่สำคัญที่สุดคือเราต้องกำหนดปัญหาหรือว่ามองเห็นปัญหาให้ได้ก่อนครับเราถึงจะแก้ได้เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นปัญหาเราก็จะไม่มี solution ในการแก้ครับซึ่งสิงคโปร์มองเห็นปัญหาแล้วนะครับทุกคนและผมเชื่อว่าด้วย mentality เรื่องของ humanware ของคนสิงคโปร์ครับ ปัญหานี้เดี๋ยวถูกแก้ได้แน่นอนแล้วก็จะถูกแก้ได้อย่างน่าสนใจด้วยนั่นเองครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็เลยเป็นคำตอบว่าทำไมประเทศสิงคโปร์ถึงขึ้นมาเป็นแนวหน้าได้ทำไมทำอะไรก็ดูเร็วไปหมดคล่องไปหมดเห็นภาพไปซะหมดนะครับสิ่งที่ผมจะบอกกับทุกคนคือไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับแล้วก็ไม่ได้ฟลุกครับทุกคนรากฐานเหล่านี้ถูกวางมาตลอด หกสิบ ปีที่เขาสร้างประเทศขึ้นมาสิงคโปร์จากประเทศที่ไม่มีอะไรเลยแม้กระทั่งน้ำดื่มยังต้องนำเข้าจากมาเลเซียปัจจุบันตอนนี้เป็น hub ที่สำคัญทั้งการค้าการเงินของฝั่งอาเซียนนะครับแล้วดังนั้นถ้าเกิดเราเห็นประเทศประเทศหนึ่งที่มันสามารถพลิกฟื้นมาได้สวยงามแบบนี้การเข้าไปศึกษาประเทศเขานะว่าเขาทำได้อย่างไรเนี่ยผมว่ามีแต้มต่อมากๆเพราะว่าทุกคนลองคิดดูนะครับว่าเราเห็นแล้วว่าคนที่เป็นหัวเรือสำคัญในการดำเนินหน้าองค์กรถ้ามองสิงคโปร์เป็นองค์กรหนึ่งหรือว่าเราเลือกหุ้นสักหุ้นหนึ่งนะครับการเลือกผู้บริหารที่ดีมีธรรมาภิบาลมองเห็นภาพและรักธุรกิจและอยากเติบโตไปกับมันเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปเลือกลงทุนในหุ้นตัวนั้นได้นะครับซึ่งเราก็จะเห็นนะครับหลายๆประเทศที่เกิดขึ้นตอนนี้มันจะมีบางประเทศที่แบบว่าโอ้โหไม่เอาอะไรเลยนะฮะเละเทะบางประเทศก็คือเติบโตเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องซึ่งสองประเทศนี้ถ้าทุกคนลองไปศึกษาดูดีๆนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือไอ้ตัวผู้นำเนี่ยแหละครับว่าเขาเป็นอย่างไรผู้นำที่ดีประเทศจะไปได้ดีผู้นำที่ไม่ดีประเทศก็จะล่มละลายหรือว่าชิบหายได้เลยครับทุกคนแล้วทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างครับทำไมสิงคโปร์ถึงเติบโตประเทศได้ขนาดนี้แม้เขาจะไม่มี resource เลยอยากให้คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับส่วนถ้าใครชอบคอนเทนต์เนื้อหาแบบนี้นะครับฝากติดตาม Money Buffalo ด้วยครับผมจะหาเรื่องราวสนุกๆน่าสนใจแล้วก็มีความรู้แบบนี้มาฝากกับทุกคนอีกแน่นอนครับ